ข้อที่ 26 นะคะ ข้อที่ 26 อ่านนิทานและตอบคำถามข้อที่ 26 นิทานก็จะมีอยู่ว่า สุนัขเห็นพระจันทร์ส่องสว่าง ก็อยากเป็นพระจันทร์ พอเมฆมาบังพระจันทร์ก็อยากเป็นเมฆ เมื่อเมฆถูกลมพัดลอยไปก็อยากเป็นลม เมื่อลมพัดแรงต้นไม้ก็ล้มไปหมด เหลือแต่จอมปลวกไม่ล้ม ก็อยากเป็นจอมปลวก ต่อมาสุนัขเห็นควายขวิดจอมปลวกจนพังก็อยากเป็นควายอีก เจ้าของควายใช้เชือกจูงควายไปมัดไว้ มันก็นึกอยากเป็นเชือก มันหันไปเห็นสุนัขอีกตัว แทะเชือกจนขาด จึงคิดว่าเป็นสุนัขนี่แหละดีแล้ว จากสิ่งที่โจทย์อยากจะรู้ก็คือ ข้อใดแสดงความคิดเห็นต่อข้อคิดของนิทานได้อย่างเหมาะสม สรุปง่ายๆก็คือ เขาถามว่า ข้อคิดที่ได้ใช่ไหมในเรื่องนี้ คืออะไร กอไก่ข้อ 1 เด็กควรอ่านเพราะเป็นการให้ความรู้เรื่องของสุนัข 2 เด็กควรอ่านเพราะ เนื้อเรื่องสนุกตื่นเต้นเร้าใจชวนติดตาม 3. ทุกวัยอ่านได้เพราะให้ข้อคิดในเรื่องความพอใจในสิ่งที่ตนเป็น 4. ทุกวัยอ่านได้เพราะให้แนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างหลากหลายนะคะ อันนี้ก็คือ สิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วก็เหมาะสมที่สุดนะคะนักเรียนก็น่าจะเป็นทุกวัยอ่านได้เพราะให้ข้อคิดในเรื่องของ พอใจในสิ่งที่ตนเป็นนะคะ ก็จะอยู่ในข้อที่ 3 มองไม่เห็น ข้อที่ 3 อันนี้นะ อันนี้นะคะ ข้อที่ 3 เราก็กาไปอยู่ไหนเนี่ย นี่ ค่ะ